น้ำเข้าไป
นะ
มาใหม่ๆนี่ไม่ต้องทำอะไรค่ะ
ใช่ไหม
นี่มาอยู่สิบเจ็ดปีแล้ว
เป็นคุณนาย กลายเป็นหมาเลย
เดี๋ยวนี้ต้องหาเงินช่วยจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
นี่โชเฟอร์เราทำทุกอย่างนะคะ
ค่ะ
อ่า ขับด้วยเก็บด้วย
ด้วยเก็บด้วย
โอ้มาแล้วล่ะโอ้ อุ้ย โอ้
โอ้ยตะโกนเสียงดังตกใจ้หมด
อุ ย
น้ำเยอะ
โอเคปะ
อันนี้สวยงามมาก
น้าน้องโอเคยัง ไป เพราะว่าใส่เหล็กแล้วไม่ไม่เป็นไร ระวังนะครับโลกน่ะ เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกมันจะกรอบไม่ใช่หรอโอเค
โอ้โห ลูกนี้ โอ้โห สวยงามมากนะคะ นี่ อาชีพอีกอาชีพหนึ่งเนาะที่ทำเงินช่วยเหลือครอบครัวนะคะ โอ้ย ส่งลูกจบปริญญาเลยเด้นี่ <laughs> ลูกนี้ทำไมมันใหญ่อย่างนี้เนี่ย <laughs> สวยงามมากเลยนะคะ อ่า มีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นเลยทำงาน คนไทยไม่ได้เกี่ยงผู้ชายนะคะ เสียเวลา อ่า หญิงไทยทำได้ทุกอย่างนะ อ่า อุ้ยดูลูก
ลูกสวยมากเลยนะ
เงินทั้งนั้นเลยเนี่ย เห็นแต่งตัวงามๆไม่อย่าคิดว่าอย่าอย่าคิดว่ามีตังค์นะคะ
ใครบอกว่าไม่มี <laughs>
ใครบอกว่าไม่มี
ใครบอกว่ามี แต่ถามว่าเคยได้ใช้ตังค์ไหม
ไม่ได้เคย อยู่แต่ในป่า
ไม่มีเวลาใช้เวลามัวแต่ทำงาน
<laughs> ต้องถามว่าที่ทำอยู่ทุกวันเนี่ย เราทันได้ใช้ไหม
ก็ได้ใช้อยู่นิดหน่อย
<laughs> นิดหน่อยใช่ไหม
Drie.
เพราะเราคิดว่า อ่า อะไรนะ เขาเรียกว่าเราคิดว่าครอบครัวเราสำคัญกว่าเนาะ อืม
Allemaal
ขนาดเราเหนื่อยขนาดนี้เรายังบอกว่าตัวเองสู้ไหวอยู่เลยนะ
สู้
ใช่ไหม
ฝนจะตกแดดจะออกไม่เคยเกี่ยง
โอ้
เอาทุกอย่างที่ขวางหน้า
อุ้ย อุ้ย ไม่เป็นไรใช่ไหม
ทิ้งเลยค่ะทิ้งเลยถ้าลงแล้วทิ้งเลยค่ะไม่เอา
โอเคค่ะ อ่า ไม่รู้นะเนี่ยว่าลูกแพรเขามีขายทั้งปี เพราะว่าเขาไปเก็บใส่กันโตนะคะ
เขาเขาใส่ตู้เย็นไว้
นี่ส่วนมาก
Wat een veel
อืม
จะไม่ค่อยได้กินเบลเยียมเนาะ
beter.
เออใช่ใช่
เขาจะส่งต่างประเทศ
เขาจะส่งต่างประเทศ
อ้าว เราอยู่เบลเยียมเราไม่ได้กินของเบลเยียมอ่ะ
ก็กินลูกเหี่ยวๆไปค่ะ
ก็ได้กินก็คือค้างปี
อ้าวเหรอ
เห็นตามห้างตามอะไรเห็นไหมสวยไหมไม่สวยนะคะ
เราได้กินสดๆแต่อันนี้สดมันจะอร่อยมาก
เออ
ลองกินได้เลย
อ้าว สรุปว่าของเบลเยียมส่งนอกประเทศนะคะ
รับประกัน
อ่า คนในประเทศกินของประเทศอื่นนะพี่น้องจ๋า อันนี้ยืนยันจากคนที่ทำอยู่ในไร่เลย
คนคนในประเทศจะได้กินลูกเล็กคนนอกประเทศจะได้กินลูกใหญ่
ใช่ลูกสวยๆอย่างเงี้ยเนี่ยส่งต่างประเทศ
เออ อ่า เหมือนเมืองไทยไงของดีส่งออกนอก
ใช่
โอเค
ปลาข้าวหอมมะลิส่งนอก
อ่า ข้าวหอมมะลิส่งนอก
ระวังตกนะลูก ระวังนะครับ
<laughs> คนไทยกินข้าวแข็งจะได้แข็งแรง <laughs> อุ้ย
Eén.
สนุกนะเนี่ย อันนี้อันนี้เป็น
สนุกมากมาก
สนุกมากๆโตขึ้นมาเก็บกับป้าไหม
โอ้ มีเยอะ โอ้ โห
อ่าเรา
อ๋อ
โอ้โห มีเยอะ
ให้หยุดเหรอ อ๋อ
ๆแม่
อืม
แม่ดู
ดูนะคะดูนะคะการคล่องแคล่วของ
มีเยอะ มีเยอะ
อ่า มืออาชีพเนาะ
นี่
อ่า ประนอมนี่เพิ่งมาอยู่ มาช่วยเก็บป่ะ เมื่อก่อนอยู่ร้าน ร้านอาหารนะ
ประนอมเขาเปลี่ยนหลายหลายงานแล้ว
เออ
ประนอมเขาเก่งเขาเก่งหลายที่
เขาเขาผ่านมาเยอะแล้วงาน
เขาเขาคนเก่าที่นี่
<laughs> ใช่ไหม
ผ่านมาเยอะแต่ก็ ผ่านมาหลายงาน
อืม
มาหลายที่
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวนอม
ประนอมประนอมประนอมนี่พี่ฝนไม่รอด
นอม บอกพังมาเป็นแถบๆ
เป็นแถบ
ประนอมมันมันทิ้งมันทิ้งไล่ที่นี่ไม่ได้หรอก
หนีไม่พ้นเลย
มันหนีไม่พ้น
ใช่ไหม โอ้ ถ้าอยู่ใกล้บ้านบอกเลยเลยยายจ๋าก็เอานะ
แล้วแรกแรกแรกมาทำ
ใช่ไหม ถ้าน้องอยู่แถวนี้บอกเลยน้องก็มาเล่นด้วยแล้วมันสนุกนะ
งานรับจ็อบงานได้เงิน
เออพิเศษอ่ะ ใช่ไหม
อันนี้หนูนวดอ่ะหนูไม่เหนื่อยนะแต่หนูไม่ชอบนั่งนั่งรอ
เออ
นั่งรอลูกค้า
เอ้ยเก็บ
หนูชอบทำไปได้เงินแบบอย่างเงี้ย
แล้ว แล้วมาแบบเนี้ยเรามีเพื่อนแบบนี้ โอ้ย เฮฮาเลย เออจริงๆใช่ไหม
เฮฮากันทั้งวันคุยกันทั้งวัน
เนาะพี่เนาะ
กันจนปากแฉะ
คุยคุยทั้งวันเลย
เออ
ด่ากันทั้งวัน
ไอ
นี่แหละของแท้นะคะ
ข้าว ข้าวมาแชร์กันกิน
ห่อข้าวมาแชร์กัน
แชร์อาหารไทยมากินกัน
โอ้ เนาะ อุ้ย เมื่อเช้านี่รับนะ ว่าจะแต่งตัวจะถามแต่เช้าจะนั่งรถจะมาหา <laughs>
หนูก็บอกหนูลืมเลยพี่
ดีเนี่ยมาช่วงนี้มาตอนเช้าเปียกแฉะ
ไม่ <chuckles> อยากมานั่งโจ้กินข้าวกลางวันด้วยไม่ใช่อะไร <laughs> คนงาน <chuckles>
ต้องมาหน้าเก็บแอปเปิ้ล
หน้าแอปเปิลยิ่งสวย
เนาะ ใกล้หรือยัง แอปเปิลเก็บ
เออเดือนหน้าประมาณเดือนหน้า
อุ้ย มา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 
สวย
อือ
มามามา
สวยมันสวยด้วยไงแอปเปิ้ล
โอ้ย มามามา ฝรั่งน้อยบอกชอบมากเลย จะมาช่วย จะมาอยู่กับป้าป้าเก็บแอป
ดีชอบใช่ไหม
นะ
งั้นมาทุกวันเลยนะมาเก็บเนี่ย
เย่
มาเก็บกับป้าไว้ลูกมานะ
เอ๊ะ เรา
นะโอเค
ตรงนี้มันต้องไหลค่อยๆเพราะว่าทางเป็นทางลง
อุ้ย
ค่ะ โอ
กินได้นะครั้บ
สุดยอด
เขาเขาจะไม่กินของข้างนอก
อ่า
เขารู้จักเขารู้ เด็กเขารู้ความ
โอ้ นะคะ
สดหวาน
เอาบรรยากาศสดๆนะคะ จากสาวๆเนาะ
กินได้เลย
เนาะ กับชีวิตในต่างแดนถ้าเราขยัน
ไม่ต้องกลัวไม่ไม่ต้องกลัวยานะเพราะขนอนนอนเต็มเลยเนี่ยช่วงเนี้ย
ขยันนะไม่อดจะอยู่นี่นะ
ใช่ไหม อันไหนก็เป็นเงินทางนั้นนะคะ
ขยันก็ไม่อด
แต่นี่เลยต้องฝากบอกสาวไทยในต่างแดน ถ้าคุณคิดจะมาอยู่เมืองนอก คุณเก่งพอไหม นี่เห็นไหมนี่
นี่ดูคนที่เขามาอยู่
ดู
<laughs>
ก่อนคล้ายๆปลูกมันป่ะ
เออ
เนาะปลูกมันขุดมันป่ะ
ใช่ไหม อันนี้ ใช่ไหม เขาว่าบรรยากาศที่นี่เราว่ามันดีกว่าบ้านเรามันไม่ร้อนมากอ่ะ เออ
เหมือน
ใช่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรสาวเอาเงินเอาทองไหมอ่ะเนี่ย
สาวสาว
เออ
สาวไปเถอะสาวทั้งวัน
สาวได้สาวเอาเนาะ
สาวได้สาวเอาสาวทั้งวัน
Waarom help je niet?
นี่นะคะ
ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งเท่ากับทำงาน
Waarom help je niet?
ละ
Waarom kom je niet hier om peren te
ทำงานอะไรนะ
บ้านเรา
pakken?
วันหนึ่ง
วันหนึ่ง
ใช่ อันนี้ อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่เราภูมิใจมากๆนะคะ
เราก็เลยว่าเราเราก็เลยคิดว่าโอเคทำไปแล้วเอาไปใช้ที่ไทยเอา
ใช่ไหม ใช่ แล้วอย่าลืมนะว่าเราทำงานคนนึงอ่ะเลี้ยงได้ทั้งตระกูล <laughs> คำนี้ย้ำ
ค่ะ
<laughs> คำนี้
นี่แหละค่ะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
<laughs>
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
คำนี้ย้ำขอโทษขออภัยนะคะยายจ๋าย้ำบ่อยเหลือเกิน <laughs>
<laughs>
แต่อย่าลืมนะชีวิตเราอยู่เมืองนอกเนี่ยอ่าเราประหยัดทุกสิ่งทุกอย่างนะ ประหยัดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะเก็บเงินเนาะเพื่อครอบครัว
ให้กับครอบครัวที่อยู่ทางไทยได้
เออ เนี่ยใคร
กินอิ่มนอนหลับ
แต่บอกก่อนนี้ พี่ขอถามหน่อย พี่ฝนขอถามหน่อย ใครเป็นคนเริ่มต้นว่าเมียฝรั่งต้องเลี้ยงทั้งตระกูลเนี่ย
ค่ะ
บอกหน่อยดิ
ก็เลี้ยงทั้งตระกูลเหมือนกันเนี่ย
<laughs> ใคร ใครเป็นคนเริ่มต้น ใครเป็นคนเริ่มต้นตอบน้องหน่อย
เลี้ยงทั้งตระกูลมาตลอดเลย
เลี้ยงครอบครัว
เลี้ยงทั้งตระกูลจริง
<laughs> เนาะ
อย่าคิดแม้แต่จะ
ๆ
ทำส่งไม่ทัน
ขอเงินอย่าคิดว่าเก็บเงินเป็นเป็นเป็นใบไม้เนี่ยไม่ใช่เงินเนี่ยใบไม้
อ่าระวังนะครับลูก ประสบ ประสบประสบลูก
ทำส่งไม่ทันทำส่งไม่ทัน อย่าคิดว่า
ระวังครับระวังครับเดี๋ยวป้าจะลงก่อน
เราเด็ดเด็ดใบไม้เป็นเงินได้ส่งไปให้ที่เมืองไทยเนี่ยเออเดี๋ยวขอหน่อยเดี๋ยวขอหน่อยมาดูเนี่ยดูเนาะเนี่ยกว่าจะ
<laughs>
ระวังนะครับลูกระวัง
ได้เงินเนี่ย ไม่ได้เด็ดใบไม้เป็นเงินนะคะ
แต่ภูมิใจไหมเวลาขอเราให้ทุกทีเนี่ย
เออก็ต้องกัดฟันให้ละค่ะ
เนี่ย หาให้
<laughs>
หาให้ให้เขายืมแล้วก็ไม่มีใครใช้หนี้
โอ้ยไอเรื่องเนี้ยงานใหญ่เลยนะอืม
งานใหญ่งานใหญ่อันนั้นจ็อบใหญ่เลยนะ
งานใหญ่เลยนะ
เราเหนื่อยขนาดไหนบางทีเขาไม่
เออ
ปิดจ็อบไม่ได้
ให้เรายืม
เออฮะ
ปิดจ็อบไม่ได้
เราต้องให้เรา
อันนี้เรื่องใหญ่จริงๆนะว่า นี่ถามจะยืมฉันเนี่ยถามว่าฉันเคยใช้ตังค์ไหมเนี่ยเอาเนี่ย <laughs>
เอามาให้ยืมแล้วไปได้คืน
มานะคะ
ได้ยาก
เคยเคยเคยถามแล้ว
โอ้ยน่าสนุก
มันได้ยาก
ไหมว่า เหนื่อยไหม
ได้ยากมาก
เออเนาะอันเนี้ยน้องที่ว่าเพิ่งคุยไปเนาะร้องไห้วิดีโอเพิ่งปล่อยไปร้องไห้เขาไม่เคยถามว่าเหนื่อยไหมเป็นไรไหม
อ่าเขาไม่จะให้ถามเรามั่งสักครั้งเหนื่อยไหมก่อนก่อนที่จะขอเรานะเหนื่อยไหมแม่วะนะเหนื่อยไหมอะไร
เออถามแค่ว่า
เราสบายดีไหม
เนาะจริงๆนะพวกเราเนี่ยแค่ได้คำกำลังใจเนี่ยโหให้สุดใจ
โอ้ให้มีเท่าไหร่ก็ให้หมด
<laughs> เนาะเออ
ขอให้ถามมาห่วงเราสักน้อยหนึ่งว่าเออเหนื่อยไหมอยู่ทางนี้ทำงานอะไรหนักไหมอะไรเออ
เนาะ เออ
ไม่มีตังค์ใช้เลย
พี่ส่งไปแล้วอันนั้นนะที่ถ่ายวันนั้นอ่ะ อ่า
Nee, dan niet zo.
ที่ถ่ายวันนั้นส่งแล้ว ฮะ
แล้วลูกไม่ถามเหรอ
เขาก็ถามว่าแม่ ว่าไอ้ลูกสะใภ้อะถามดีดี ถามว่า แม่เหนื่อยไหม
รู้รู้สึก
แต่ว่าลูกตัวเองนะไม่มีทาง
แม่ยังแคร์ความลูกสะใภ้ยังแคร์ความรู้สึกของแม่ยาย
ย่าโอเค
แม่ย่า
อ่าทำงานไปเม้ามอยถึงครอบครัวไปนะคะด้วยความคิดถึงที่ทิ้งไม่ได้นะคะ
ทั้งวัน ทั้งวันเมา
นี่แหละคือชีวิต
ไหนจะผัว
มอย
เนาะ
ไหนจะเรื่องผัวเรื่องลูกเอามานินทาในป่านี่หมดแหละเนี่ย
โอ้
อยู่ในป่านี่หมด
ย
พี่บอลไม่ใช่เมื่อวานหนูเดินไปแล้วหนูว่าหนูไม่มา
นิดเดียว
นิดเดียวใช่ไหม
นิดเดียว
แฮมแฮมอยู่นะ
มันนิดเดียว
<laughs>
จ้า
นิดเดียว
โอ้ทั้งวัน
<laughs> เนอะอย่า ต้องบอกว่า ใครอย่าเผลอแล้วอย่าหันหลังนะคะ ไม่งั้น
อ่าระวังนะครับลูก
มักซิมอยู่ริมลูก
อืมให้เกาะ
โอ้ยลูกชายฝรั่งน้อยสนุกใหญ่เลยนะคะ
เดี๋ยวไม่ได้มาเก็บ
Dit is leuk.
ฝรั่งน้อยค่ะมาเก็บอันนั้นนะ ตอนหน้าแอปเปิลน่ะน่าสนุกกว่า
Maar dit is leuk.
เออแต่ชอบอย่างนะคะบรรยากาศที่นี่ถ้าสู้กับงานเมืองไทยเรามันร้อนเนาะ
อีก ใช่ใช่ที่นี่โอเคอากาศ
เออแต่ที่เนี้ย
มันร้อนมันก็โอเคอ่ะ
อือฮะ
อากาศร้อนจะฆ่ากันตายในป่านี้
ใช่ไหม อย่านะอย่านะ
ยัง
<laughs>
โอเคห่วยมีมั้งอีกต่างหากนะ
ยังมั้ง
เดี๋ยวลง ลงเดินซะเลยนี่
<laughs>
มันเป็นไอ้นี่ไงทางลงเราต้องระวังเพราะว่าเปมันหนัก
ค่ะ ค่ะกลัวมันไหล
กลัวมันรถกลัวรถจะไหลไง
โอ้บรรยากาศสนุกสนานนะคะมีสี่คนเนาะเออมีคน
ต้องระวังมาก
ปกติมันก็ห้า
ไทยเรา
บางวันก็ห้าทีนี้เขาหยุดไปคนนึง
ใช่ไหม เออแล้วไม่มีฝรั่งมารวมเลยใช่ไหมเราล้วน
เพราะว่าตั้งแต่โควิดมานี่จะไม่ให้จะไม่ให้ต่างชาติมารวมกับคนไทย
ๆอ่าเพราะว่าพี่เป็นเป็นพี่ฝนนี่เป็นพนักงานประจำที่นี่เลย
ค่ะ
อ่าทำทั้งหน้าหนาวทั้งปีเลยคือกะ
อยู่ทั้งปีจนงานหมดนะคะ
มามาชาไปนะ
เออค่ะ
มาไปเอานน
ทั้งเก็บทั้งคัดทั้งแพ็คอะไรเองหมด
แม่
อ๋อสุดยอดเนาะได้อยู่แถวนี้อืมอืมอืมมาเมืองนอกมีโอกาสทำงานเนี่ยเป็นอะไรที่โชคดีมากๆเพราะว่าเงินทางนั้น
ใช่ใช่มีงานทำอย่างนี้โชคดีมาก
เนาะเพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราอ่ะมันปลอดภัยกับตัวเรา อืมจริงๆนะคะยิ่งอิสอิสระชีวิตคืออิสระช่วยเหลือครอบครัวโดยไม่ต้องรอขอผัว ถูกไหม <laughs> ไม่ขอ <laughs> ขอทำไมเรามีเงินอ่ะเรามีมือ
เราพี่
นะนี่ไง
ไล่ให้เรามาทำงานอีกเนี่ย
อ้าว
เออหยุดงานอ่ะเธอไม่ได้ไปทำงานเหรอบอกฉันลาลาไม่ได้
อ้าว เขา
หัวแม่หยุด
เอาอะไรกินเดี๋ยวไม่มีเงินให้ฉัน
<laughs> อ้าว
ถ้าลาเอาอะไรกิน
อ้าวพูดใหม่พูดใหม่ฝรั่ง
ค่อยๆวางครับลูกค่อยๆวางอย่าโยนนะครับ
เขาเขาคิดว่าเมียขยันไง
ค่อยๆ
เดี๋ยวไม่มี
อืม
วางครับลูก
เงินช่วยจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
นะ
ใช่
มาใหม่ๆนี่ไม่ต้องทำอะไรค่ะ
ใช่ไหม
นี่มาอยู่สิบเจ็ดปีแล้ว
เป็นคุณนาย กลายเป็นหมาเลย
เดี๋ยวนี้ต้องหาเงินช่วยจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่ะ
หมาดำเลย
หมดโปรโมชั่นเขาเรียกเขาเรียกว่าหมดโปรโมชั่น
เต็มล้นล้นน้องชายออกไป
ช่วงหมดโปรโมชั่นอันนี้สิบเจ็ดปีแล้ว
ใช่ไหม
มันสูง
<laughs> เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นหนึ่งในในในความคิดนะคะเราอยากให้น้องๆใหม่ๆมาใหม่ๆควรคิดนะคะว่ามาใหม่ๆคุณอยู่ในช่วงโปรโมชั่น
สามีดีๆก็ทุกคน
ใช่
เออ
พอทำงานได้เงินได้ต้อง
อย่าคุณอยู่ในช่วงโปรโมชั่นนะคะคุณอยากได้อะไรคุณรีบสาว
ค่อยวาง
หาใช้เอาเองดีที่สุด
<laughs> อ่าแต่
อ่าระวังนะครับจะลงแล้วนะครับ
เมื่อไหร่ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราได้ทำงานนะคะ
จับเราโอ้เต็มเลยนะ
จะไป
จับเราจับเรา
แต่ถ้า จับราวจับราวนะคะเอาบรรยากาศ
เป็นพวงเลย
เยอะ
เนาะธรรมชาติเลยนะคะนี่ไม่ตัดต่อนะคะ
ใจเย็นๆ
มันน้อยไงเพราะว่าพี่จะลงให้มาอยู่ตรงนี้เลยไง อู มันหนักแล้วเนี่ยโว้ยดันขึ้นเราโอ้โห
ก็แม่เจ้าอยู่นั่น
ไส้ไหลแน่
อือฮะ
แม่อยู่นั่นมีหนึ่ง
อือฮะ
นั่น
อันนี้ลูกเล็กไง พูดได้นิดหน่อยครับ
Neun แม่ Neun neun.
ไม่ค่อยมีหางเสียงเขามีหลานไงลูกสาวหลานสาวจะพูดไทยล้วนๆ เพราะว่าลูกสาวได้ลูกครึ่งครึ่งขอนแก่นกับเพชรบูรณ์
สองคน
<laughs> สองคน
คนจังหวัดอะไร
น้อยชอบ
ชอบมาก
โตขึ้นมาทำกับป้านะ
อ้าวเขาจะให้ไปเป็นนายกอยู่
อ๋อเหรอ
ๆเอาไปแทนลุงตู่ไง
โอ้ ไม่ใช่น้องตู่เหรอ
<laughs> เอาลุงตู่เมืองไทย
โอ้นายกจะอยู่นานขนาดนี้เหรอเขาจะเขาจะไล่อ
ไปแทนลุงตู่ก็ได้นะ
<laughs>
อกปีนี้